สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซ้อสั่งลุยค่ะ รายการที่จะมาติดตามเหล่าอาเฮียทั้งหลาย ที่ได้รับภารกิจจากอาซ้อให้มาร่วมการแข่งขัน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทาง AP Honda จัดขึ้น และภารกิจในครั้งนี้ก็คือ การเข้าร่วมส่งทีมเข้าแข่งขัน CBR 300R Thailand Dream Cup 2015 นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือ HX ค่ะ จาก TOH Motor จังหวัดมหาสารคามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับ HX นะคะ เราตามไปดูกันค่ะว่าการเตรียมพร้อมของทีม TOH Motor กับคุณธงชัยในรอบ qualify กันก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เจ๊ป่องครับเขาสั่งมาครับ ให้มาทำรายการซ้อสั่งลุยครับแหมสวยเชียววันนี้ซ้อสั่งลุยมากันที่ Thailand Circuit นะครับ Honda CBR 300 Thailand Dream Cup นะครับ วันนี้ที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit ทีมที่เราจะไปดูเขา qualify กันในวันนี้นะครับ มาโน่นแล้วครับ เอ้ยอีสานไม่โดนฝนนะ มหาสารคามครับ ทีม TOH Motor ครับ เดี๋ยวเราไปคุยที่นี่กำลังง่วนไปหมดเลยฝ่าสายฝนจากมหาสารคามมานครชัยศรีเจอช่างปอนหน่อยไหนช่างปอน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างปอนเป็นไงบ้างฝนตกไหมอ่ะสารคามอ่ะ
ตกครับผมทุกวันนี้ก็ตกอยู่นะครับวันนี้ก็ยังตกอยู่ครับ
มหาสารคามนี่แม่น้ำอะไร
แม่น้ำชีครับ
แม่น้ำชีนะระวังจะน้ำจะท่วมร้านนะร้านอยู่ที่ดอนหรือเปล่า
ไม่ครับร้านอยู่ในเมือง
ไม่ท่วมแน่นะร้านในเมืองนะโอเคเป็นไงวันนี้สำหรับHonda CBR 300 ตัวนี้ มีความพร้อมขนาดไหนเพราะเห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วเห็นมาตั้งแต่ตี 5แล้วง่วนกันอยู่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรกันเลยเนี่ย
ครับผมมาเช็ครถเตรียมความพร้อมสำหรับรอบ qualify ครับพอดีเมื่อวานนี้ก็มาซ้อมไม่ได้รอบเท่าไหร่ครับเวลายังไม่ดีเท่าไหร่ครับก็เลยวันนี้จะมาตั้งใจมาซ้อมแต่เช้านะครับผม
เวลาเป็นยังไงเมื่อเทียบเราเช็คดูแล้วเนี่ยเวลาเป็นไงตอนเนี้ย
เวลาตอนนี้ก็อยู่กลางๆกลุ่มอยู่ครับผมเพราะว่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับเราก็อยากจะขึ้นเป็นต้นๆกลุ่มหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กลุ่ม B หรือกลุ่ม A
อยู่กลุ่ม A ครับผม
อยู่กลุ่ม A นะไหนนักแข่งอยู่ไหน
นี่ครับผม
น้องคิมหัน คิมหันนี่ชื่อจริงหรือชื่อเล่นเนี่ย ชื่อเล่นเหรอโอเคครับเป็นไงบ้าง qualify เดี๋ยววันนี้เราต้องไป qualify กันนะ ต้องถามน้องคิมหันว่าพอใจไหมกับทีมช่างปอนกับทีมทั้งหลายที่ทำรถให้
พอใจครับ ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วครับ
ขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับ มาดูที่รถตอนนี้ TOS Motor นะครับช่างปอนลองแนะนำรถหน่อยเป็นยังไงบ้าง CBR 300R ตัวนี้ สมรรถนะ
ตัวนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก IRC นะครับ การเรื่องเข้าโค้งข้อโค้งออกโค้งอะไรก็โอเคครับผมตัวนี้ เรื่องยางเกาะรถดีเกาะถนนดีรถก็คุณภาพโอเคครับเครื่องก็พร้อมครับตอนนี้พร้อมที่จะทำการแข่งขันแล้วครับ
แล้ว กติกานี่ standard ถูกไหม
ใช่ครับเครื่อง standard ครับผม
เมื่อเขาให้เครื่อง standard นี่แล้วเราต้องทำอะไรล่ะกับความ standard ของรถ
เราก็มีการไล่สเตอร์ครับผมไล่สเตอร์จูนน้ำมันแล้วก็จูนไฟเอาครับผมตัวนี้แล้วก็ฝีมือนักขับด้วยครับผม
ก็ดูทีมงานช่างนะครับท่านผู้ชมครับ ซ้อสั่งลุยนี่ไม่ใช่เป็นชื่อรายการธรรมดานะครับแต่เป็นการสั่งงานจริงๆแล้วครับวันนี้จาก TOS มหาสารคามนั้นซ้อใหญ่ครับซ้ออรไทยสั่งมาดูที่ครับแต่ละคนที่ทำกันง่วนเลยนะซ้อสั่งมาไม่ทำงานจะเป็นเรื่องเลยเดี๋ยวมาดูมาคนนี้ทำอะไรครับนี่เช็ดล้อเป็นไง
ก็เช็ดทำความสะอาดล้อ ให้มันสวยขึ้นเนี่ยครับ
รถแข่งต้องสวยนะครับ สวยงามสวยสวยแล้วมีชัยไปกว่าครึ่งเลยอ้าวมาช่างทางนี้บ้างนี่ทำอะไรเนี่ยโอ้โห วันนี้ทำอะไรครับหน้าที่อะไรครับ
เตรียมความพร้อมให้กับนักแข่งครับ
ตรงไหนครับของรถครับส่วนไหนครับ
ช่วงสเตอร์พวกเบรกครับ
แล้วเราดูแต่เบรกหลังแล้วเบรกหน้าดูด้วยเปล่า
ดูครับดูครับ
นี่ คนนี้ทำเบรกอย่างเดียวเลยถ้าเบรกไม่อยู่นะโค้งหนึ่งนี่โค้งโอ้โหยูเทิร์นเลยถ้าเบรกไม่อยู่นะเป็นเรื่องเลยนะโอเคมั่นใจครับ Honda CBR 300R ช่างคนนี้อีกคนหนึ่งครับซ้อบอกให้มาทำอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวผมนี่ก็คือปรับตั้งโซ่ครับผมเปลี่ยนโซ่สเตอร์อย่างเงี้ยครับเวลารถไปวิ่งก็ เวลาวิ่งไม่ได้ก็มาเปลี่ยนบ่อยๆทุกรอบที่เอาไป test ก็คือต้องได้เช็คดูสเตอร์ตลอดนะครับผมเวลาโซ่หย่อนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
โซ่สเตอร์สำคัญนะครับโซ่กับสเตอร์เนี่ยเวลาใช้รถจักรยานยนต์นะมี
ครับ
Honda CBR 300R นะถ้าเปลี่ยนโซ่ก็ต้องเปลี่ยนสเตอร์ด้วยนะครับแล้วความหย่อนความตึงนี่สำคัญมากเลยนะเพราะช่างสำคัญเลย
ใช่ครับผม ถ้าตึงเกินไปมันก็รถก็มีเสียงดังวิ่งไม่ค่อยได้ครับผมต้องให้มันพอดีกับตัว
หวังว่า
ให้มันความตึงของรถอะครับให้มันพอดีกันนะครับผม
เราใช้อะไรวัด
ตัวนี้ก็คือใช้ ตัวนิ้วมือก็ได้ครับตัวนี้ก็คือใช้นิ้วกดที่ตัวโซ่สเตอร์ให้มันมีระยะฟรีอยู่ประมาณที่ 1.5 ประมาณ 1.5 เซนอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเคยเอานิ้วเข้าไปในโซ่กับสเตอร์มั้งไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็มีบ้างครับบางครั้งครับ
ใช้นิ้ววัดนะ บางคนเนี่ยนะนิ้วนะแหมหมุนล้ออีกคนก็หมุนนี่กำลังวัดอยู่นิ้วไปอยู่ระหว่างโซ่กับสเตอร์
<chuckles> ใช่ครับบางทีก็มีเหมือนกัน <chuckles> ครับครับผมเคยเดินมาแล้วครับ
อ๋อเคยโดนมาแล้ว โอเคครับก็หวังว่า ซ้อใหญ่ครับซ้อไผ่คงจะพอใจนะครับสำหรับผลงานของทีมช่างนะครับทั้งหมด4คนด้วยกันครับหมายเลข80ครับสำหรับ
ครับ
TOS มหาสารคามนะครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือทีมงานของ TOS Motor มหาสารคามนะครับของซ้อใหญ่หรือว่าซ้ออรไทยนะครับเรามาคุยกับหัวหน้าทีมช่างนะครับมีความสำคัญมากนะครับต้องบอกว่าสุดยอดแล้วรถแข่งจะดีหรือไม่ดีนะครับอยู่ที่ทีมช่างครับช่างปอนครับวันนี้พร้อมไหมครับที่จะทำรถครับ
ครับพร้อมครับวันนี้ครับพร้อม 100% เลยครับผม
ช่างพร้อมนักแข่งพร้อมไหมครับ
พร้อมสุดตีนครับ
พร้อมสุดตีนพร้อมสุดล้อเลยนี่นะครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวมาดูครับนี่ทีมงานน้องๆทั้งหมดเลย4คนนี้นะครับจะทำความสำเร็จให้กับซ้ออรไทยหรือไม่ก็ต้องติดตามกันใน รอบ qualify ครับ ทีมแข่งรถนะครับหรือว่าทีมแข่งกีฬาที่ไหนๆก็แล้วแต่นะครับกำลังใจนั้นก็อยู่ที่สโลแกนครับอยากจะรู้จักหน่อยสโลแกนของ TOS Motor ครับ
TOS Motor บริการดีสบายใจ
ได้ยินไหมครับ TOS Motor บริการดีสบายใจครับ รายการซ้อสั่งลุยก็ขอให้กำลังใจนะครับหมายเลข 80 ครับ Honda CBR 300R Honda Thailand Dream ครับสำหรับน้องคิมหันจากมหาสารคาม TOS Motor ครับส่วนที่ว่าน้องคิมหันนะครับนักแข่งเขาจะทำเวลา qualify ได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องติดตามผลงานของเขาและทีมงานครับ
All new CBR 300R.